สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย น้องเนยก็มาปัดอันแวดแวดแวดแถวๆนี้แหละ สร้างยังบ่ทันแล้วดอก ติดหลอดไฟอันข้างพาได้แล้วแล้ว หลอดไฟเสาหลอดหนึ่ง หลอดอยู่พุ่นหลอดหนึ่ง มีเพิ่นคอมเมนต์ว่าหลอดไฟแบบนี้น่ะติดรั่ว เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ติดไว้อยู่ไสมักบ่ได้ก็ติดหั้นล่ะ บ่มีเงินซื้อแล้วให้ซื้อมาให้แหน่กว่า เบิ่งระบบไฟพี่น้อง ระบบไฟมันแบบแบ่งแยกกันนี่ เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้า แยกกัน
อ่ะ
ตัวนี้
ข้างใน
เถียงนา
มันคือเป็นอย่างนี้
ตัวนี้อยู่ในอยู่ อยู่ในเรือนตัวนี้
มันคือเป็น มีแอร์ด้วยเหรอ ขึ้น
ตัวนี้ก็คือเว้าแหละ
อันนี้ก่อนเด้อมันมีแอร์
ปลั๊กทีวีหรือว่า
มีพัดลม
ปลั๊กไว้เสียบทีวีอยู่นี่
อันนี้มันเปิดอะไรอ่ะ
วันนี้บ่งเปิดไฟ สอง สองห้องเทิงหัวนี่สองหลอด หนึ่งสอง
อ้าว ไม่ได้ จะเอาพัดลมบ่
บ่อนนี้บ่ง ควบคุมไฟพี่น้อง ลองพัดลมดูดอากาศ
คือบ่เย็นว่ะ
มันสิเย็นได้มันดูดอากาศข้างในเรือนออก สิให้ไปเดินไฟ ไว้ใส่แอร์พี่น้องเอ้ย
จังไรมันหกหก
ก็หกหั้นแหล้วบ่ทันทำความสะอาด สิใส่จักแบรกเกอร์หนึ่งอยู่นี่สิเดินไฟไว้ใส่แอร์ จักยามใดดอกเดินไว้
ได้ขนม
บ่ บ่เล่น ไปห้องเหนือ
หลอดไฟ
หลอดไฟยังบ่ทันใส่ ตีเพดานแล้ว ห้องเหนือพี่น้องนี่
อันนี้แอร์บอก
พัดลมคือกันน่ะดูดอากาศ ตัวนี้รุ่นดึง ดูดเข้าหรือดูดออกแล้วตัวนี้
แต่ข้างนอกมันเย็น
อืม
นะ
จังหวะนี้แหละรุ่นนี้มันมีดูดดูดเข้ากับดูดออก ดูดเข้าบ่รุ่นนี้ ตัวนี้ดูดเข้าบ่วะ มีสองระบบ ดึงไปดึงมาอยู่ หือ โอ้บ่ทันเสร็จมัน ใช้มือจับมาให้แล้ว มือจับคู่มันน่ะนี่พี่น้อง สั่งมา สั่งมาแต่ ในเน็ต สองสามร้อยพู้นเดะ อันเดียวนี่ ราคาบ่ได้ถูกถูกเดะราคาเพิ่น
ทำให้ทำตื่นแบบ
ตะเว็นส่องตาละ ช่างก็บ่ทันมาดอก แม่นบ่จักช่าง หรือจั่งใด บ่แม่นดอก โอ้
<laughs> หนักเด้
หนักเด้ได้มาใช้ก็หอยนะ
เว้ยอัน
ช่องหนึ่งพอดาว
ขึ้นไปเอาอยู่น้องอันนั้นเด้น้องอีหยังน้องบ้าน
มาขายหมักหอยอ่ะเอาขึ้นไว้นะไว้ต้มก้อยเฮาก็ได้ <laughs> เออ
ก็เลือก
ขายหอยแต่ซื้อหอยมาไว้ต้มก้อยนะ หอยก็พี่น้องเอ้ยซื้อหอย เทลงรถเนยเอ้ย ไปเก็บมันหยัง ก้อยก็แซ่บหอยน่ะ เอาไว้ต้มก้อย นี่นะ ให้อยู่แนวกินนี่
เกลือไป ก็บ่ได้ซื้อ ไปฟังสร้างไฟ
อืม
เอาไว้ ระวังมือ ตักมาดูน้ำ
ว่าเรื่องข้าวเถียงนาเฮานะพี่น้องมาขายไผมาขายก็เฮาน่ะซื้อซอยเบิดเด้ คันเขาเจ้าเข้ามานี่ซื้อ ซื้อซอยเบิด แต่เวลาเฮาไปขายนะไผก็บ่ซอย <laughs> คนเฮามันต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย เนาะสิโด ขายนั้นขายนี่ก็บ่มีคนซื้อดอกก็เลยบ่กล้าขาย <laughs> มีแต่กล้าซื้ออย่างเดียว เนาะโดมีแต่กล้าซื้ออย่างเดียวเนาะโดเนาะ เนาะ เนาะเนาะ จอมเผาเถียงพี่น้องเอ้ยต้องห่วง รอปภเฮา เต็มที่ สร้างมามื้อนี้ก็สิมาเดินซะ
เออเลยไปส่งโรงเรียนเลย
สายไฟทางใน
มาเลย ไปไปโรงเรียนหน่อยสิเดี๋ยวเอาไปส่ง โอ้มีห้อยม้าบักดีโดแล้วเลย
อืม
นะ ส่งห้อยบัก
มาฝากฮอยไว้ดีโด
ดีโดมาฝากห้อยไว้นะพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
หลอดไฟเฮาก็ไต่ให้เบิ่ง บ่ได้โดน คืนนี้ ก็ปิดไว้
ที่บดติดหน้าต่างแบบ
เอาเงินมาติมาซื้อซอยกันนี่สองหลอดนี่ก็แพง
เป็นไงพี่น้องพอติดออกมางามบ่
แม่บ่มาไกลคืออันนั้น
คือกล้องวงจรอยู่เลย
เพื่อเพื่อนแล้วนี่
เจเนยมากันคืนนี้งามเด้นี่ให้สุดแล้วเอาเลยงามเด้เด้เฮ้ยเด้มันขี่รถจักรเอ้ยแม่นบ่ <laughs> อืม
เอาไปถือขนม
คนขี่รถมาเมื่อคืนนี่งามดีเด้เห็นบ่เด้ <laughs> มัน
เอ อแม่นเลย
เอาละ
กินแล้วแม่ขนมอันนมน่ะเนย นมน่ะ กินแล้วไหม มาใกล้ๆแล้วมันขี่ใช่
อืม ที่นั่งแล้วก็ปัดออก เดี๋ยวจะตีเพดานพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เพดานก็อาจสิบ่ได้ตีดอกคันบ่ขึ้นเรือนแล้วพู้นเด้อบัดนี้ ขึ้นบ้านแล้วพู้นแหละ จั่งสิตี
นี่มีบอลนั่ง
อืม เทกว้างๆไว้เพราะว่า มีบ่อนนั่งมีบ่อนตั้ง ตั้งเตียง ยัง
อันอันนั้นเด้ดาวสีขี้ผึ้งนี่เด้ อะไรขี้ผึ้งมาเช็ด จะสั่งมั่งนะ แค่บอกเลย
เออเพิ่นว่ากินแต่หวานนะเพิ่น หวานอยู่บ่เด้อ
หวาน
หึ
หวาน
รู้สึกว่าลมเย็นๆคือฝนสิตกทางอื่นน่ะตกพี่น้องฝนน่ะทางเราน่ะบ่ตก น้ำก็ไปซื้อมาน้ำเขาเจ้าบ่มาส่งซื้อมาแต่เรือนหัวหน้า ซื้อหรือแทนทุนเอานี่แหละ แทนทุนเอาตุกละสิบพัน แล้วสิเอาตุกไปส่งเพิ่น
เจ็บแขวผู้ดาว
แขวเป็นหยัง
แขวตัวออกจริง
แขวโตออก เป็นหยังคือออก
นั่นแขวเห็นค่อยแขวดีกำลังหลีกอยู่เทียงนัชชาเนาะ
นัชชานอนไสคืนนี้
เออ นอนเทียงนัชชา
มื้อมื้อคืนนี้มากับไผกับนัชชานะ พ่อว่ากันเนาะแมวแมวงามเนาะงามเนาะว่านะ
เราก็เอาอะไรดิโอ้ยก็ได้ นะว่ะอืมก็ดาวนี่ พุทธาพุทธ
ฮะ จอบแต่หน่อไม้ซุมื้อเนาะ
ใช่จะว่ามันมี
อยู่ในพื้นนั่นแหละ อื้อ
ที่ไม่แย่นี่แม่นเบิดบ่
เดียนแหละนะดินแหยะนั่นแหละนะค่อย
ข้างนั้นก็แม่นบ่
ค่อยถมไว้อะซีเมนต์ที่สองอันมันแหยะสองก็ต้องแม่นเบิดสอง
อืม ต่อไปนี่สิบ่ได้ซื้อใหม่
ยังวะ
ไม่ใช่เลย
ข้างนี้ค่อยถมไว้ในนี่แหละ
มันจะใหญ่บ่
ถมให้มันใหญ่ให้มันขาว
โอ้ยหดมันบ่ถึง
ใช่เลยหาบ่เห็น
เอามือซ้ายมาโคตรถมไว้
ใส่
บ่แม่นอะ บ่เห็นซะ หลายอยู่
หดได้หลายเนี่ย หดตัวนี้บ่ถึงมันเนาะ มันกดได้มาหดอีก
แหนงก็
กิน
สิตัดสิตัดก็บ่ได้ตัดจักเทื่อโอ้ย
ตัดลงมานี่เนาะ ดอกมัน
ตัดเหลือเท่านี้เหลือเท่านี้ตัดเด้อนี่ก็ได้ วันนี้มันก็แตกแหนงโอ้สะออนเอาพริกเขาเด้
อืมปุ่มนี่เฮ็ดลูกค้าแห่งกระดกกว่านี้
มันคือน่ะผู้ดาว
ดอกกะยาและของเราส่ำนี้ก็ยังพอดีใจแล้ว
เครือได้มาลงท้องพอแห้งเลย
ไป
กินเลย
ไปไล่งัวเด้อนะมันสิไปจกเฟืองเรา
อืม
ก่อนจักเป็นจักออกบ่ออก แล้วก่อนนี้เราใส่ฝุ่นหลาย
อืม
พี่ได้มะเขือที่จะไปกิน
อยู่ท้อง
ให้กินพอดา ยี่เรากินมันนุ่ม
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม